ทึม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  ทึม ทึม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  ทึม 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 ทึมทึม ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ ไฮ ตาโป ตาโปโป ตาโปโปนี่ครับ ผมตาโปนี่ครับ ทุกคนครับ ตาผมก็เป็นโปโปแบบนี้แหละครับ อืม อืม คนอะไรตาโปแบบนี้เนี่ยครับ อืม เฮ้ย อ่า ตึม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 กระตึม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 กระตึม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 กระตึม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  ตึมตึมกระตึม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  ตึมตึมกระตึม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 กระตึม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  พาลัน น้องภารันขวัญมาอุ้ย น้องภารัน หนาวไหมลูก เย็นไหม เย็น เย็นครับ เย็นครับคุณแม่ เย็นครับ เย็นครับคุณแม่อืม เย็นดีครับคุณแม่ เย็นตรงเลยครับ อุ๊ย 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 ไอตาเมา ไอตาเมา ไอตาเมาเมานี่ ตาเมาเมานี่ ตาเมาเมานี่ลูกใครเนี่ยฮะ ตาเมาเมานี่ ไอตาเมาเมานี่ อืม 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 เอา เอา โมโหอะไร โมโหอะไรตาเมา ตาเมาโมโหอะไรลูก หืม ตาเมาเอ้ย ว้าย ตาเมีย ว้าย ตาเมาเมานี่นะ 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 มันขี้แตกใช่ไหม ไอ้ตาเมามันขี้แตกใช่ไหมลูก ว้าย ว้าย ไอ้คนตาเมา คนตาเมา เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตาเมาเมานี่ เฮ้ย อืม อืม จะเอาอะไร อนมมัมเหรอ หืม อนมมัมเหรอ ยิ้มรอก่อน ยิ้มรอก่อน ตืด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 ไอ้ ไอ้ อืม อืม จืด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 